สวัสดีเช้าวันที่ 30 มีนาคม 2566 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อย มาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามรับชมกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของวันนี้จะเป็นอย่างไร เรามาเช็คผลการแข่งขันกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพ 2023 ซึ่งวันนี้มีการแข่งขันกันเพียงคู่เดียว และผลการแข่งขันเป็นรวันด้าเสมอกับเบนินไปด้วยสกอร์1-1 ครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก2 M150 แชมเปี้ยนชิพ ซึ่งนัดนี้จะเป็นนัดที่ 30 ของฤดูกาลครับ คู่แรกศุลกากรยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนครศรียูไนเต็ดไปได้2-0 คู่ต่อมาครับ เชียงใหม่ FC เอาชนะราชประชา FC ไป4-1 สมุทรปราการซิตี้แพ้ตราด FC ไป3-4 นครปฐมยูไนเต็ดเอาชนะระนองยูไนเต็ดไป2-0 ระยอง FC เอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปได้1-0 อุทัยธานี FC เอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปได้3-2 แพร่ยูไนเต็ดเสมอกับเกษตรศาสตร์ FC ไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 กระบี่ FC เอาชนะสุพรรณบุรี FC ไปได้2-0 และคู่สุดท้าย อุดรธานี FC เอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป4-3 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก2กันครับ โดยหลังจากจบนัดล่าสุดจ่าฝูงเป็นตราด FC แข่ง 30 นัดมี 53 คะแนน อันดับ 2 นครปฐมยูไนเต็ด 51 คะแนน อันดับ 3 อุทัยธานี FC 50 คะแนน อันดับ 4 ระยอง FC 49 คะแนน และอันดับ 5 ศุลกากรยูไนเต็ดมี 49 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันอังกฤษนัดตกค้าง ซึ่งวันนี้มีการแข่งขันกันเพียงคู่เดียวครับ และผลการแข่งขันเป็นเชลแนมเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป2-2 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีดิวิชั่น2ครับ ซึ่งวันนี้มีการลงแข่งขันกัน 2 คู่ คู่แรกบันไดมาสปอร์แพ้โบดุมสปอร์ไป0-4 และริเซสปอร์เอาชนะมานิซ่า FC ไปได้4-2 ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเจลีก2กันครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการลงแข่งขันกัน 2 คู่ คู่แรกชิมิสุเอสเพาแพ้ให้กับเทสปาคูคัสึไป1-3 ส่วนผลอีกคู่จูบิโลอิวาตะเอาชนะโทชิกิ SC ไปได้2-0 ครับ และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ